ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลพนักงานราชการ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ตำบล ข้าพเจ้า นางรัชนีกรอุดมศรี ตำแหน่งพนักงานราชการครู ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ถนนเขาพนมทุ่งใหญ่ ตำบลพรุเตียว อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ข้อมูลบุคลากร ข้าพเจ้า นางรัชนีกรอุดมศรี ครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว ได้จัดทำข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส ที่เป็นปัจจุบันและครบถ้วน มีข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบล ลิงก์ เว็บไซต์ หรือแฟนเพจกศน.ตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา โทรทัศน์ และอินเทอร์เน็ต จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงาน จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ในแต่ละวัน จำนวนผู้เข้ารับบริการที่กศน.ตำบลเฉลี่ยต่อเดือน รูปภาพของครูกศน.ตำบล คณะกรรมการกศน.ตำบล ดังนั้น มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหาและความต้องการที่จำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมิน สรุป และรายงานผล และจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ ตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด โดยมีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คน ระดับม.ต้น จำนวน สามสิบสี่ คน ระดับม.ปลาย จำนวน สิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักศึกษาทั้งหมด ที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น และร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป นักศึกษาร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว มีจำนวนนักศึกษา สิบสอง คน และเข้ารับการทดสอบ เอ็น เน็ต จำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า นักศึกษาร้อยละ แปดสิบ ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มี username และ password และเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ อี ที วี มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น การบันทึกผลการติดตาม การขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษา และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของนักศึกษา มีการจัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือ เช่น กิจกรรมซักซ้อมแผนวิบัติภัย ณ โรงเรียนพนมเบญจา อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ กิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้ เนื่องในวันป่าชุมชนแห่งชาติ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ป่าชุมชนบ้านทุ่งปรือ หมู่ที่สี่ ตำบลพรุเตียว มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว มีการทำวิจัยชั้นเรียนเรื่อง การใช้สื่อ อี ที วี เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในการเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรายวิชาคณิตศาสตร์ มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว ได้มีการใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนการสอน นักศึกษาร้อยละ เก้าสิบ ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด นักศึกษาร้อยละ แปดสิบ ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น มีความสามารถในการสร้างสรรค์ชิ้นงาน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ มีความสามารถในการอ่าน การเขียน ผู้จบการศึกษานำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ใช้ ตัวชี้วัดที่สี่ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานเกินเป้าหมายที่วางไว้ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ นำความรู้ไปใช้ ลดรายจ่ายจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน เพิ่มรายได้จำนวน สี่ คน ต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน หนึ่ง คน เพิ่มมูลค่าจำนวน สิบเอ็ด คน ตัวชี้วัดที่ หก จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งเป็นการศึกษาที่เกิดขึ้นตามวิถีชีวิตที่จำเป็น จากการเรียนรู้จากประสบการณ์ การทำงาน จากบุคคลและครอบครัวและจากชุมชน โดยศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว มีการกำหนดค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน มีผลการดำเนินงานจัดกิจกรรมจำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียวได้จัดกิจกรรมที่บ้านหนังสือชุมชน แลกเปลี่ยนสื่อและวารสาร กิจกรรมพัฒนาสังคม กิจกรรมทักษะชีวิต กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ และกิจกรรมฝึกอบรมเด็กและเยาวชน โดยมีกิจกรรมหมุนเวียนสื่อณ รพสตบ้านบางเหรียง โครงการศึกษาดูงานการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อขับเคลื่อนการจัดการศึกษานอกระบบ ณ ไร่รัตนพัฒน์ ตำบลพรุเตียว กิจกรรมวันป่าชุมชนแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ป่าชุมชนบ้านทุ่งปรือ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดพรุเตียว หมู่ที่สอง ตำบลพรุเตียว โครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำน้ำสมุนไพร ณ โรงเรียนบ้านทุ่งปรือ โครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำขนมไทย ณ โรงเรียนบ้านทุ่งปรือ ตัวชี้วัดที่ แปด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว ดำเนินการจัดกิจกรรมโดยมีการเข้าร่วมของภาคีเครือข่ายในชุมชน เข้าร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผลส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่ายในชุมชน อาทิเช่น ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียว ได้รับมอบหมายงานตามนโยบายเร่งด่วนและงานอื่นๆดังนี้ โครงการอบรมให้ความรู้ด้านการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต สมองของผู้สูงอายุ โครงการการศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการทำยาดมสมุนไพร โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท้องถิ่น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการจักสานจากเส้นพลาสติก โครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำน้ำสมุนไพร โครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำขนมไทย โครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ด โครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อม ตัวชี้วัดที่ สิบ ระดับผลสำเร็จในการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ศูนย์การเรียนรู้ตำบลพรุเตียวได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในช่วงไตรมาสที่ สาม และ สี่ ทำให้พบว่าการจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อม สามารถนำมาเป็นผลปฏิบัติงานที่ดี หรือ Best Practice กศน.ตำบลพรุเตียวได้ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย โครงการประชุมการสร้างการรับรู้ พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาของสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ เข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านทุ่งปลือ เข้าร่วมกิจกรรมของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกระบี่ เข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าเนื่องในวันป่าชุมชนแห่งชาติ ณ ป่าชุมชนบ้านทุ่งปลือ เข้าร่วมกิจกรรมซักซ้อมวิบัติภัย ณ โรงเรียนพนมเบญจา